รายงานผลการปฏิบัติงานเดือนมิถุนายน กศน.อำเภอลำทับ กิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีแล้วแบ่งปันด้วยการช่วยเหลือและแบ่งปันแก่ประชาชน ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี งานการศึกษาพื้นฐาน อบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการเรียนรู้การใช้ห้องเรียน Google Classroom เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษากศน.กศน.อำเภอลำทับ รับการตรวจติดตามประเมินผลและนิเทศ การดำเนินการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ของหน่วยงานทางการศึกษา และสถานศึกษาในจังหวัดกระบี่ โดยคณะกรรมการสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ ในฐานะผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการ ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อประเมินความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประชุมนักศึกษากศน.อำเภอลำทับ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าร่วมการแข่งขันประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.งานการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ กศน.ตำบลทุ่งไทรทอง จัดกิจกรรมการปลูกข้าวไร่ ปลูกแซมในสวนปาล์ม สวนยาง โดยมีนายธนากรชูจิต นายอำเภอลำทับเป็นประธาน ณ ศาลาบ้านเขาน้อย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งไทรทอง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง กิจกรรมการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะและสุขอนามัยต่อตนเองและครัวเรือน งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านณบ้านหนังสือชุมชนบ้านสะพานพล ตำบลทุ่งไทรทอง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้วยเทคโนโลยี ระบายสีภาพ ประดิษฐ์กิ๊บติดผมและพวงกุญแจ เกมแตะสัมผัส และรถมินิโมบายส่งเสริมการอ่าน ออกให้บริการ หมุนเวียนหนังสือวารสารให้กับสถานีตำรวจภูธรลำทับ เพื่อให้บริการประชาชนที่มาติดต่อกับทางราชการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์